ขาย 20 ถึง 25 ล้านปอนด์อันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของลิเวอร์พูลนะครับล่าสุดวันนี้นะครับรายงานจากเคิร์กออฟไซด์นะครับสโมสร AC มิลานนะครับก็พร้อมนะครับที่จะเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซ่า เอซีมิลานอยู่อันดับ 9 ในกัลโช่เซเรียอานะครับแล้วก็มีปัญหาหลายๆเรื่องนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเขาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเฟเดริโก เคียซ่าในซัมเมอร์นี้นะครับส่วนเคียซ่าเองเนี่ยนะครับเคยออกมาให้สัมภาษณ์เพราะว่าผมเคยเอาเป็นคนอ่านเองอ่ะเขาต้องการที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปต้องการสู้กับลิเวอร์พูลต่อไปแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาร์เน่ สล็อตเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะว่าตัวของเคียซ่าเนี่ยไม่มีตำแหน่งในการลงเล่นแล้วแถมลิเวอร์พูลจะเซ็นสัญญากับผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเนี่ยตัวของเคียซ่าก็อาจจะไม่ได้เล่นอีกนะครับก็รอติดตามกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโอ้โหวันนี้มีหลายเรื่องราวมากนะครับ